ว้าวเยี่ยมมากตั้งใจฟังนะคะปกติคาถาความสำเร็จมันจะเป็นบาลีใช่ไหมยาวมากท่องกัน3จบ5จบ7จบอ้าวคาถาโค้ชพูดดังๆพร้อมกันบอกว่า yes yes ว้าวทำไมใช้ yes เป็นคาถานะคะต่อไปนี้นะคะเวลาที่เราทำอะไรดีประสบความสำเร็จหรือมีความสุขแม้กระทั่งเรื่องเล็กเล็กน้อยน้อยก็ตาม แม้กระทั่งเรื่องเล็กเล็กน้อยน้อยก็ตามให้เราฉลองชัยชนะฉลองความสุขฉลองความสำเร็จให้ตัวเราเองด้วยคำว่า yes ด้วยคำว่า yes นะคะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าการ celebrate yes หรือ celebration with yes คือการฉลอง yes นะคะเวลาที่เราฉลอง yes นะคะกำหมัดนั้นๆแล้วออกเสียง yes ดังๆให้มันมีพลังแบบฮึกเหิมเห็นไหมให้มันแบบสีหน้าแววตาท่าทางให้มันฮึกเหิม yes นะคะโอเคป่ะไหนลองกำหมัดแน่นๆสิ เราเริ่มสนุกกับตัวเองนะคะคิดท่าเองสนุกสนานนะคะลองดูที่ yes ท่าไหนดี yes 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 เออท่าไหนก็ได้โอเค บางคนบอกอาจารย์ yes ท่านี้ได้ไหม คิดครูอนุเนะมากเลยอ้าวทุกคนลุกขึ้นยืนกำหมัดแน่นๆเตรียมตัวเรียกพลังออกเสียงดังๆ กำหมัดแน่นๆเตรียมตัว3 4 say yes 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 อ้าว Yes ต่อไปนี้ทำงานเสร็จหนึ่งชิ้น คิดไอเดียใหม่หนึ่งอย่าง เอาชนะความขี้เกียจไปหนึ่งครั้ง วิ่งห่วงน้ำทัน วิ่งขึ้นรถเมล์ทัน ลงรถเมล์กระเป๋าไปเก็บตังค์
เป้าหมาย กับกิเลสว่ามันต่างกันยังไง สรุปว่าผมได้ข้อความหมายออกมาอย่างนี้ครับ เป้าหมาย จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น กิเลสจะทำให้ชีวิตเราแย่ลง
I have no arms, no legs. It should be impossible for me to get back up, but it's not. You see, I will try 100 times to get up, and if I fail 100 times, if I fail and I give up, do you think that I'm ever going to get up? No. But if I fail, I try again and again and again. But I just want you to know that it's not the end.
ใครว่าการเงินเป็นเรื่องยากมั่งยกมือขึ้นนะครับโอเคใครว่าการเงินเป็นเรื่องง่ายมั่งครับยกมือขึ้นสัมมนาวันนี้จะไม่มีประโยชน์เลยสำหรับคนที่ไม่เคยยกมือ นี่คือเรื่องจริงนะครับวันนั้นผมไปทัวร์ที่ยุโรป พี่เขาถามคำถามไกลเนี่ยเชื่อไหมออกทัวร์นะมาจะมีคนที่ขยันยกกับคนที่ไม่ขยันยกแต่ไปถามคนที่ไม่ขยันยกนะเป็นไงอย่ายุ่งกับกู อย่ายุ่ง เขาบอกงี้ครับเขาบอกว่าสมมุติว่าเราลองยกคนที่ไม่กล้ายกส่วนใหญ่เพราะกลัวผิด คนนะครับไม่ได้ล้มเหลวเพราะตั้งเป้าสูงเกินไป แต่คนล้มเหลวเพราะตั้งเป้าต่ำเกินไป ผมเคยไปบรรยายอยู่ที่หนึ่งนะฮะแล้วก็มีน้องนักศึกษาขึ้นมาบอกว่าพี่ครับผมอยากไปผมกลับไปเนี่ยพี่กลับไปเนี่ยผมจะขยันตั้งใจทำงานนะครับในงานที่ผมทำอยู่เนี่ยผมมีฝันครับปีเนี้ยเดี๋ยวผมจะซื้อรถครับ รถอะไรน้อง Honda โหเราก็ดีใจมากเลยเด็กอายุ20กว่าๆเพิ่งเรียนจบ Honda รุ่นไหนเนี่ย Honda Wave โอ้ ผมก็งงๆนะฮะพิธีกรก็หันมาหาบอกอาจารย์ มอเตอร์ไซค์ บอกน้องน้องใจเย็นๆน้องพี่ไม่ได้บอกว่าคนขับมอเตอร์ไซค์ไม่ดีนะ แต่ว่าถ้าฝันของน้องทั้งชีวิตเนี่ยเป้าหมายของน้องคือมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันเนี่ย น้องพร้อมจะล้มเลิกมันได้ตลอดเวลา เพราะน้องทำอะไรน้องก็สามารถที่จะไปผ่อนดาวน์มอเตอร์ไซค์เดือนละมา 2-3 พันได้ อย่าฟังผมผิดนะครับผมไม่ได้บอกมอเตอร์ไซค์ไม่ดีนะครับ แต่มันทำให้คุณล้มเลิกความฝันของคุณได้ง่ายมาก เพราะฉะนั้นในกระบวนการเนี่ยนะครับวางแผนทางการเงินเนี่ย เขาบอกว่าการวางแผนทางการเงินง่ายมากมันคือกระบวนการหนึ่งกระบวนการที่ทำให้คนเนี่ยได้รู้จักเป้าหมายของตัวเองนะครับผ่านกระบวนการการบริหารที่เหมาะสม กับทรัพยากรทางการเงินที่เรามีอยู่มันมีศัพท์อยู่3คำนะครับ1คือเป้าหมาย2คือการจัดการ3คือทรัพยากรที่เรามีอยู่ การแก้หนี้อ่ะผมได้ไป list วิธีการง่ายๆนะครับที่บอกในรายการว่าใครมาฟังเนี่ยก็จะบอกวิธีการโดยละเอียดนะครับ1คือการลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นนะครับ2การหารายได้เพิ่ม มันจำเป็นอย่างยิ่งนะฮะ จำได้ไหมครับว่าการเปลี่ยนแปลงไม่รับประกันความก้าวหน้าแต่ท่านจะก้าวหน้าท่านต้องเปลี่ยนแปลง งั้นวันนี้เราไม่มีทางนะครับที่ท่านจะเหนื่อยเท่าเดิม แต่ได้เงินมากขึ้นมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นได้ยากมาก ต้องเริ่มหานะครับบางสิ่งบางอย่างที่ต้องทำเพื่อหารายได้เพิ่ม เพราะดอกเบี้ยมันกินเราทุกวันนะครับ จำเป็นอย่างยิ่งต้องขายสินทรัพย์ โดยเฉพาะสินทรัพย์ที่เราซื้อมาเนี่ยแล้วมันกองอยู่ที่บ้านแล้วไม่ได้ใช้มีใครไหมซื้อเสื้อมาเนี่ยนะครับผ่านมา3 ปีไม่ได้ใช้เลยมีไหม เอาไปขายนะครับ การขายไม่ได้ผล2อย่างนะครับหนึ่งคือท่านได้เงินมาใช้หนี้ สองมันเป็นจิตวิทยาชั้นสูงมากที่อนาคตเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเราจะใช้อะไรเป็นเปลืองเนี่ยเราจะ มีอะไรที่เฮ้ยโหจะซื้ออีกแล้วเหรอจะซื้ออีกแล้วเหรอนะครับ วิธีการนี้มันเป็นวิธีการที่บริษัทชั้นนำทั่วโลกนะครับเมื่อเขาเกิดในภาวะนะฮะที่มัน ไม่สามารถทำกำไรได้นะครับเขาต้องขายสินทรัพย์หรือขายบริษัทที่ไม่ทำกำไรออกไป เขาก็จะเกิดความเจ็บปวดในอนาคตก็จะเกิดบทเรียนว่าไอ้ธุรกิจเนี้ยที่ไม่ใช่ core business เนี่ยอย่าไปลงทุนอีก การปรับลดดอกเบี้ย อันนี้ต้องใช้เวลานิดนึงใช้เวลากับมันนิดนึงนะครับ ลองดูสถาบันการเงินแต่ละสถาบันเขาจะมีจุดดึงดูดที่มันแตกต่างกัน เขาอาจจะใช้ดอกเบี้ยเนี่ยเป็นตัวล่อนะครับบางทีเราก็ต้องไปดูเช่นต่ำกว่า1ถึง2หรือ 3% เนี้ยเราก็ลองดูว่าลองเคลียร์รีไฟแนนซ์ดูนะครับหรือ ถ้าท่านมีบ้านหรือมีธุรกิจหรือมีที่ดินหรือมีอะไรที่สามารถที่จะเอาไปขอแบงค์เพื่อกู้เช่นขอ OD นะครับไปขอกู้คุณพ่อคุณแม่นะฮะหรือขอกู้คนรู้จัก ที่อัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าแล้วมันได้ประสิทธิภาพแต่ต้อง commit กับตัวเองนะครับต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องไม่โกหกตัวเองอ่ะ ว่าไม่ใช่ไปขอพ่อแม่มาปุ๊บแม่เนี่ยนี่บัตรเครดิต 300,000 นะเอาบ้านไปเข้าขอ OD นะดอกเบี้ยหรือ 6% นะประหยัดดอกเบี้ยไป 12% วิทยากรสอนมาเป๊ะ แล้วก็บ้านหลุดไปอีกหลังนึง <laughs> อย่านะครับเดี๋ยวผมจะบาปไปด้วยนะครับคราวนี้มาเรื่องที่สนุกสนุกแล้วนะครับการลดรายจ่ายนะครับอันนี้ผมไปเรียนรู้มาจากคนญี่ปุ่นนะฮะ คนญี่ปุ่นทำข้าวกล่องไปกินที่ทำงานนั่งกันเป็นสมาคมนะครับนั่งเป็นกลุ่ม ผมถามเขาบอกโหสามารถลดค่าใช้จ่ายได้เกือบ 50% ข้าวกล่องนะครับ ประหยัดมากนะครับตอนที่ภาพเราทำข้าวมานะฮะมีผลไม้นิดนึงนะครับมีไข่เจียวมีไส้กรอก 2-3 อันมีหมูหน่อยมีผลไม้หน่อยอาหารครบ5หมู่นะครับ คนญี่ปุ่นก็จะแข่งกันนะครับว่าจัดกล่องอาหารนะฮะ ตอนนี้เทรนด์ของญี่ปุ่นนะครับคือข้าวกล่องกล่องข้าวสำหรับผู้ชาย เป็นรูปแบบพวกกาโม่พวกซูเปอร์แมนอะไรเงี้ยเขาจะเป็นแฟชั่นนะครับอันต่อมานะครับ พยายาม ทานข้าวที่บ้าน หรือ นะครับซื้อกับข้าวมาทานที่บ้าน เพราะมันจะสามารถทานได้หลายๆมื้อนะครับ อันนี้สำหรับท่านที่อยากจะลดรายจ่ายนะครับวิธีพวกนี้ได้ประสิทธิภาพแน่นอนนะครับถ้าจำเป็นต้องทานข้าวนอกบ้าน เลือกที่มีโปรโมชั่นเด็ดๆนะฮะ อันนี้สำคัญนะครับบางอันนะครับลดถึง 20% นะครับถ้า ท่านใช้บัตรเครดิต ไอ้ที่มันดีๆนะฮะหลายคนบอกเอ้ยเมื่อกี้บอกไม่ให้ใช้บัตรเครดิตบัตรเครดิตไม่ใช่สิ่งไม่ดีนะครับ แต่คนไม่ดีอ่ะคือคนใช้ เพราะฉะนั้นใช้บัตรเครดิตให้เป็นอุปกรณ์ เพื่อที่เราไม่ต้องพกเงินสดเยอะๆนะครับเท่านั้นเองใช้เป็นส่วนลดนะครับหรือบุฟเฟ่นะครับ ไปร้านบุฟเฟ่เจ้าดังนะครับเลือกช่วงเวลาดีๆนะครับมันจะประหยัดไป 30-50% นะครับ พยายามใช้ carpool นะครับ เดินทางร่วมกัน อันนี้ลดค่าน้ำมันไปได้เยอะนะฮะสมมติแค่ว่ามีคนอยู่ใกล้ๆบ้านไปที่ใกล้ๆกันน่ะสลับกันแค่คนละวันเนี่ยนี่ลดค่าน้ำมันไป 50%แล้วนะถูกไหมฮะ ถ้าสมมติมี3คนที่ลดไป 70% นะ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะครับ หาร้านตัดนะครับหรือร้านราคาประหยัดนะครับ เทคนิคนะครับใช้ของแพงเป็นชิ้นๆนะครับ ไอ้ที่ของมันใช้นานๆนะครับเข็มขัดรองเท้าเนี่ยใช้นานๆนะครับใช้ของแพงได้ไอ้ที่มันเปลี่ยนบ่อยๆกางเกงเสื้ออะไรพวกนี้นะครับตัดบ้างซื้อของดีบ้างนะครับจะไปใช้ของแพงหมดนะฮะเพราะบางอย่างเนี่ยผมลูกค้าบอกเนี่ยไปเดินแพลตินัมนะครับไม่ใช่ของผมนะฮะแค่ชื่อเหมือนกันนะครับเสื้อบางที100 200อย่างเงี้ยได้ของดีๆเพียบเลยนะครับซื้อของ แบรนด์สุริก็ได้นะครับ ราคาคุ้มค่านะครับ ผมไม่มีหุ้นนะครับ ซื้อของเข้าบ้านอาทิตย์ละครั้งหรือ2ครั้ง อาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละ2ครั้งคืออาทิตย์ละครั้งก็คือเดือนละ4ครั้งถูกไหมครับทำไมมันมีเหตุผลนะครับว่าฝรั่ง